สบายดีตอนเศร้าพี่น้องปองปลายมดสุผูสุคนมื่อวนี้บรรน,นสิพามาเลาะเก็บเอาหมักไม้เนาะผลระปูของเขาเพราะว่าสองสามมื้อก่อนเนาะเขาได้มาเบิงเขาเห็นมีหมักหงคือคือแบบใกล้สิซุกแล้วอ่ามื่อวนี้เขาสิมาเบิงว่ามันยังเหลือบอ่อเนาะเพราะว่าเขาได้มาเบิงอ่าสามมื้สี่มื้แล้วเขาได้มาสวนอ่ามีหมักปีนำ้ำอ่าแต่ว่านี่ เมื่อปีที่บนรลุนได้ทายไปอาทิตย์แล้วนี่หนวยใหญ่ๆเนาะปีหนวยใหญ่ๆครมีคนมาตัดเอาอปีไปแล้วอเพิ้นไห้กล้วยออกจักวีเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดมีเจ็ดวีเนาะแต่ก็ยังดีที่เพิ้นยังไห้อันมันเป็นกล้วยได้เจ็ดวีเนะาะฮัสซไปเบิง้งเพราะว่าอาทิตย์แล้วนี่วันวันเสาร์วันเสาร์าแล้วนี่เนาะ บานน,นได้มาเห็นหมักุงอ่าคือสิซุกเนาะแก่แล้วมื่อนี้เขาสิมาเบิงว่าเพิ่งซียังยังเหลือบหมักฮงสำหรับหมักุงแต่ว่าหมักปีท่านหายแล้วอ่าเน่อไหมเด้สซีเหลือบเน่อ,นอไหมยังยนะังเนาะน่อไมเน่อไหมยังรอดอยู่ นอเดียวอ่าบิ้งหมัดฮงโอ้หมัดฮงยังหมัดฮงยังยังนะหมัดฮงนี่แกถับป้าอีกจักสองมือเนาะ่าจจะพอดีซุกอีกสองมือ่าจจะพอดีซุกแบบกินแซบเลยแต่ว่า เขาบ่อค่อยได้มาประจำเนาะไม่ได้มาทุกมือเนาะบ่ได้มาเบิ่งทุกมือซะนั่นละ่ะถ้าได้มาแล้วเฮาก็สิปิดไปเลยเนี่หนู่นนี่นี่นยจำนวนสิปิดเอาเลยเนี่เดี๋ยวทางด้านนี้ก็สุกอ่าเอาไปไป้ายไว้อีกมือนึงอ่าไป้ายไว้อีกมือนึงพอดีกินได้พอดีแซ่บส่วนหลายกา็สิบ่ค่อยได้กินสุกปานด่เนาะเฮาบ่ได้มาประจำ ว่าโดนดนมาท่านึงกดจะบโบโเหลือเป็นเนยซุกนะเออใน,นนี้ก่อนเนี่ยในนี้ก็แก่ละนี่ใกล้สิซุกแล้วตอนนี้ก็ได้เดี๋ยวสิปิดเอาเลยใน,นนี้ก็ได้ไปบม่มเนาะไปบ่มไว้จักซองสามมือก็ได้กินละถ้าบบเอาไปแบบนี้เฮาก็บรได้กินเนาะถ้าว่าเขามาเห็นแล้วมันแก่มันเหลืองนดหนึ่งก็ต้องได้ปิดเอาดีได้สองหน่วยแล้วมันนี้สองหน่วย ทางด้านนั้นสิมีน้อยสุกบ่อ้ oh. <laughs> ต้นนี้บ่แน่ใจมันเป็นหยังมันบ่งามเนาะต้นนี้บ่งามอ่า <c oughs> อันนี้ก็อีกต้นนึงอมีอ้มีมนยสุกนเนาะอนีน้อยๆนี่เด้แต่ว่าน้อยๆ ในนี่ก็แกแล้วในนนี่ก็สีซุกคือกันเลยเอาซีปิดเอาเลยเนี่อสองน่วยอ้าวทางด้านนี่ก็มีอีกเดี๋ยปิดเอาเลยเนาะเดี๋ยวน้อยน้อยนีย่ เอาไป,ไปบ่มเนาะบ่มอีกสักสองสามมือก็ได้กินสองมือนี่ยสองมือก็ได้กินละนี่เด้ตอนนี้เวลาเก้าโมงเนาะตอนนี้เวลาเก้าโมงบรรยากาศอยู่ในหัวในสวนอากาศเย็นสบายแดดพวม่มออกแต่ก็ยังบบห้อนหลาย อันนี้ก็ฟังเสียงหมักหมักหมักยังวะหมักหม,มักกระเลงบ่หมักกระเลงของงัวเนาะ,ะนี่นี่นี่ทางด้าน,นนี้อีกโอ้ตัวนี้ก็คาดว่าชิสุกแล้วตัวนี้ปานนลก็สิปิดเอาคือกันเนาะเพราะว่าถ้าป้าไว้อีกสองมืออีกสองมือนี่เขาบ่ามานี่อีกสองมือน่าจะสุกแต่ว่าเขาบ่าได้มาเด้์เขาบ่ ยันไ่ได้มาเนาะถ้าไ่าได้มาก็อาจจะบ่ได้กินครับสปิดไปเลยเน,ยนี่นี้เนี่ยเพราะว่าหัวเหลืองแล้วหัวเิ่นเหลืองแล้วเป็นมังหงุงเป็นมังุดยาวเดี๋ยวทางนี้ทางด้านนี้ก็เหลืองแล้วอ่าเป็นสีซุกแล้วเดี๋ยวให้สิปิดไปเลยเนาะตัวนี้ก็ได้เอาไปเลยไปบ่มอีกสองมือบ่มอีกสักสองสามมือก็น่าจ,จะได้กิน สำหรับนี่เอามาอัปเดตเบิงหมากอันนี้อีกดอกเด็กใกล้สิเป็นเนาะใกล้สิเป็นหมากแล้วเริ่มใหญ่ขึน้นใหญ่ขึ้นแล้วนี่สำหรับเขียบเนาะนี่เขียบฝรัง่งเราเห็นทางด้านนี้นะเด้เด้ในนี่ใหญ่ยยแล้วเป็นดอกใหญ่แล้วนี่นาน โอู้หคือกันนะวันเป็นมหมากสิเป็นจังได้เขาสิเบิ่งกมาหมากมันเป็นจังได้หากดอกนะอันตัวนี้น่าจะเป็นดอกมนะันเนาะสองสามสี่ดอกงวนะังวเนาะงัวเฮาก็ยังบ่ทันได้เอาไปปล่อยเถอะงัวก็ยังอยู่นี่ เอาได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกหน่วยเนาะหกหน่วยแต่นน้อยๆมีหน่วยใหญ่อยู่สามหน่วยแล้วก็น้อยๆเอาไปบวมอีกจ็กสองสามมื้อบ่มอีกสองสามมื้อก็ได้กินละเดี๋ยวสิพาพอม่พี่น้องไปเบ่งงูอักเนึองอ่าตัวนี้เป็นไพเลียงน้อง เดงัวยังพระท่านได้เอาค่นไปปล่อยเธอเนาะอู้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 ไล่กันอ่านี่คือข้างปุ๋ยเเนาะข้างปุ๋ยใส่สวนอันนี้คือข้างปุ๋ยมีงัวอยู่นี่ทั้งหมดหกสิบตัว นะอีกจักหน่อยเนยาะจักหน่อยเพื่นชีเอาไปกินหญ้าอ่าตัวนี้เป็นคังปุ๋ยเนะาะคังปุ๋ยสำหรับสวนเฮาอ่าทางด้านนี้ก็จะมีพักบง,งนำ้ำพักบงธรรมชาติเนาะพักบงธรรมชาติโอ้กินกับตัมหมักหฮงนี่แซ่บสุดแหละแบบนี้หมักุงเอ,อ่อพักบงอ่ะพักบ,ง,กบงธรรมชาติยอดงามๆเลยนี่ งามๆนี่โอ้งามหลายกินกับตะมังหงแเสพเขามีมีฝุ่นเด้เนาะมันเป็นได้รจากนาขี่งัวเด้ขี่งัวเปิดสีไหลมาแถวนี้ละฝนตกละซึมมาแถวนี้เด้แถวนี้จะเต็มเป็นผักบงเด้ผักบงแคมซ่าไล่พักบงผักบงผักบงผักบง เด็ดเลพ่อแม่พี่น้องได้เบิ้งนำกันเนาะสำหรับมือนี่ตอนเศร้าอากาศเย็นเย็นเย็นสบายเบิ้งมอกเพ็ดมีบอสหมอกเพ็เด๋อามอกเพ็ดต้นเดียวอยู่ในสวนนี่ก็ได้เด๋อเมีหน่อยแดงเด้ดอเขอมีอยู่เนาะ แต่ว่าเก็บกินไปหลายแล้วดิหน่อยแดงๆนี่เก็บพิ่นแก่เพิ่นก็ล่นอยู่นี่แล้วก็สิเกิดไม่ละสิเกิดไม่อีกอ่ามื่อนี้ก็คือสิบพื่ได้เก็บไปเนาะปล่อยมันให้มันร่นให้มันลน่นให้เป็นออกมาอยู่นี่เต็มก็ที่ยูปนต้นมะเพ็ดก็สิียูปนกับต้นอะโวคาโดนี่ต้นอะโวคาโดก็ปลูกอยู่ในหลุมเดียวกันเนาะกับมะเข็ดเนาะ เดี๋ยวสิพ้าพ่อแม่พี่น้องไปเบิงทางด้านนั้นพอมีหมักซิดาเนาะหมักซีดาต้นหนึ่งอ,อาทิตย์แล้วนี้มาเบิงเนาะอาทิตย์แล้วนี้บรรนวน,นมาเบิงก็เห็นมีหลายน่วยอยู่บุหัวมันนี่สิเหลือจากหน่วยพอเขาบุคคลได้มาเดีเยวนอะอะโอหายไปหลาย <c oughs> หายไปหลายอยู่ตอนนี้ยังเหลือแค่สีน่วยนี่เออยังเหลือหาหน่วย หหานว่วยแต่ก็ยังพระท่านสุกเนาะแต่ก็จะมีหน่วยสุกกับก็จะมีคนเอาไปกินแล้วเดะเพราะว่าเห็นเห็นเห็นควันบ่เห็นบอลเพิ่นเด็ดเอาไปละเดะนี่นี่บ่เพิ่นมุเด็ดเอาไปนี่น้ำนี่ตัวนี้อีกเดะเพราะว่าเขาบ่ค่อยได้มาเดะเขาบ่ได้มาเบิง่งนะ หลายอยู่คนเอาไปเห็นบ่อันนี้เนดะ็กควนเพรว่าเป็นอย่างเนาะพอไม่พี่น,น้องเพราะว่าเขาก็ปลูกไปเด็นี่นี่ก็สองนวยก็หายพอเขาบ่าบาค่อยได้มาอยู่บ่ได้มาบ่าได้เที่ยวมาประจําเนาะเสาร์ที่เท่าจริงได้มาสินะ่ะแต่ก็ก็แบงปันไปแล้วเขาเขาจุดประสงค์เขาก็บ่ได้ขายอยู่แล้วเนาะเดืกกินก็แบงปัน ต,ตอนนี้ก็ยังบ่ท่านเหลือกินเถอะแต่ <c oughs> ก,ก็บ,บ่เป็นอย่างนะบ่เป็นอย่างบ่ซีเรียสเนาะหมากไม่เพิ่นบ่ทำลายทรัพย์สินบ่ทํทำลายเครื่องลูกของฝั่งเฮาก็ถือว่าดีละถือว่าโอเคละแบ่งกันกินแบ่งกันกินไปอันนี้ภาพบรรยากาศตอนเศร้าๆของวันพุธวันที 14, 9, ่14เดือน9ปี2022อัปเดตให้พินแมเพี่น้องได้เบิกนำกันอ่าพอามื่อนี้บรนนได้มาเวียกแถวนี้เนาะก็เลยว่า แม่มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบ่งอ่าตัวนี้คือต้นกระถินเนาะทางฝั่งลาเขาเอื้นกระถินอลงพี่น้องฝั่งไทยอ่าบนในใจว่าแมนเอื้นกระถินเทพาบ่าเนาะตัวนี้เนาะต้นใหญ่อย,อยู่อ่าไม้งามอยู่เนาะไม้งามอยู่เนี่ยทางด้านนี้ก็จะมีต้นดอกแค่ต้นดอกแค่ขาวอ่าต้นดอกแค่ขาว แล้วก็ปลูกหัวสินไคอ้อมแคมหนองเด็ก็มีต้นมะเขียบน้ำเด็กต้นมะเขียบมะกล้วยต้นกล้วยแล้วก็มีกระตูปน้อยๆว้พักพรออน,นใจอ๋อีกเดือนหน้าเนาะเดือนหน้าอ,อหลังจากออกนนนพรรษาอนุสิมาถมดินตัวนี้เพิ่มสิมาถมดินตัวนี้เพิ่มเติม คาดว่าจะถมอีกประมาณเสาหาสามสิบเซนเพื่อจะเป็นบนปุ๊กเฮือนหรือว่าเอื้อนว่าบ้านสวนเนะปุ๊กเฮือนสวนมันเนื้อที่ประมาณเสาคูณสาที่จะถมให้พื้นที่ในชุดที่จะเห็ดเฮือนนี่นะสูงกว่าสูงกว่าสวนน้อยนึงนเนาะเพื่อกันน้ำท่วมยามฤดูฝน สำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนเนะาะพมาอัปเดตให้เบิงเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอขอบใจ